สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้หญิงมีคำถามชวนคิดที่อาจจะแทงใจดำคนขยันหลาย ๆ คนค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่า เราทุ่มเททำงานหนักมาก ตื่นเช้า กลับดึก เหงื่อตกทุกวัน แต่ทำไมผลลัพธ์มันถึงดูไม่คุ้มค่าเหนื่อย หรือเป้าหมายที่เราวางไว้ มันยังดูไกลเกินเอื้อมอยู่ตลอดเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สวัสดีครับน้องหญิง คำถามนี้ผมว่าเป็นปัญหาโลกแตกของคนทำงานยุคนี้เลยนะครับ ยุคที่เราถูกสอนให้ต้องขยัน ต้องทำอะไรเยอะๆตลอดเวลา แต่เราลืมตั้งคำถามสำคัญไปว่า ไอ้ที่ทำเยอะๆเนี่ย มันมีคุณภาพหรือเปล่า
ใช่ค่ะพี่วัน และนั่นเลยเป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาเจาะลึกกัน กับตอนที่มีชื่อว่า คุณทำงานหนักหรือแค่ยุ่งไปวันๆ กับดักของการไร้คุณภาพค่ะ
วันนี้พิเศษหน่อยครับ เพราะเราไม่ได้มาคุยแค่ทฤษฎี แต่ผมเตรียมกรณีศึกษาจากองค์กรระดับโลก หรือที่เรียกกันว่า best practices มาเล่าให้ฟังด้วยว่า องค์กรอย่าง Amazon Toyota Microsoft หรือแม้แต่ทีมอเมริกันฟุตบอลระดับตำนาน เขาจัดการกับเรื่องนี้ยังไง รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะมองการทำงานของตัวเองเปลี่ยนไปทันทีครับ
เริ่มต้นประเด็นแรกกันเลยค่ะ ปกติเรามักได้ยินกูรูสอนว่าให้ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน มองไปที่เส้นชัย แต่หลักคิดที่เราหยิบมาคุยกันวันนี้ กลับบอกว่าการหมกมุ่นกับเป้าหมายมากเกินไป คือสาเหตุของความล้มเหลว มันขัดแย้งกับความเชื่อเดิมๆมากเลยนะคะพี่วัน
จริง ๆ มันมีเส้นบางๆ กั้นอยู่ครับน้องหญิง การมีเป้าหมายน่ะดี แต่การจ้องเป้าหมายตลอดเวลา มันทำให้เราลืมมองปัจจุบันครับ ผมขอยกตัวอย่างคลาสสิกจากวงการกีฬาครับ เรื่องของ Bill Walsh โค้ชในตำนานของทีมซานฟรานซิสโก forty-niners เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก ชื่อว่า The Score Take Care of Itself หรือแปลเป็นไทยว่า เดี๋ยวคะแนนมันก็ดูแลตัวมันเอง
ชื่อหนังสือน่าสนใจมากค่ะ เดี๋ยวคะแนนมันก็ดูแลตัวมันเอง หมายความว่าเขาไม่สนผลแพ้ชนะหรอคะ
เขาอยากชนะครับ แต่เขาห้ามลูกทีมพูดถึงคำว่าแชมป์หรือพูดถึงถ้วยรางวัลเลย สิ่งที่เขาทำคือ เขาไปโฟกัสที่สิ่งที่เขาเรียกว่า Standard of Performance หรือมาตรฐานการปฏิบัติงานครับ เขาลงรายละเอียดถึงขนาดว่า นักกีฬาต้องวิ่งไปจุดนัดพบระยะกี่หลา ต้องหันกลับมามองลูกบอลวินาทีไหน หรือแม้แต่พนักงานต้อนรับของทีม ต้องรับโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงยังไง เขาเชื่อว่าถ้าทุกคนทำหน้าที่เล็กๆ ตรงหน้าด้วยคุณภาพสูงสุด เดี๋ยวผลคะแนนบนกระดาน มันจะชนะเอง โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งจ้องมันครับ
โอ้โห
นี่มันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากปลายทางมาสู่การกระทำตรงหน้าอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และนี่คือบทเรียนแรกครับ เลิกถามตัวเองหรือลูกน้องทุกวันว่า ยอดถึงหรือยัง แต่ให้เริ่มถามว่า วันนี้คุณดูแลลูกค้าได้ตามมาตรฐานหรือยัง เพราะนั่นคือเหตุของความสำเร็จครับ
พอฟังเรื่องโค้ช Bill Walsh แล้วเห็นภาพเลยค่ะ ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญของวันนี้ คือเรื่องที่เราจั่วหัวไว้ว่า คุณทำงานหนักหรือแค่ยุ่งไปวันๆ มันต่างกันยังไงคะพี่วัน
มันต่างกันที่การควบคุมครับ และตัวอย่างที่ดีที่สุดคือแนวคิดของ Jeff Bezos ผู้ก่อตั้ง Amazon ครับ เบซอสมีหลักการบริหารที่โด่งดังมากเรื่อง Input versus Output ครับ เขาบอกว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบโฟกัส เช่น ราคาหุ้น หรือกำไรไตรมาสนี้ พวกนี้คือ Output หรือผลลัพธ์ ซึ่งเราไปสั่งให้มันเพิ่มขึ้นได้โดยตรงไม่ได้ แต่สิ่งที่เราสั่งได้ ควบคุมได้คือ Input หรือปัจจัยนำเข้าครับ
ปัจจัยนำเข้าในมุมของ Amazon คืออะไรคะ
คือสิ่งที่ทีมงานทำได้ในแต่ละวันครับ เช่น ความเร็วในการส่งของ จำนวนสินค้าที่มีให้เลือก หรือคุณภาพของการแพ็คของ Jeff Bezos จะบอกทีมงานว่า ไม่ต้องไปกังวลเรื่องราคาหุ้นตก นั่นมันเรื่องของตลาด หน้าที่ของคุณคือ ไปทำให้กล่องพัสดุแข็งแรงขึ้น ไปทำให้เว็บโหลดเร็วขึ้นอีกนิดหนึ่ง ถ้าคุณทำปัจจัยนำเข้าหรือ Input พวกนี้ให้มีคุณภาพสูงสุด เดี๋ยวผลลัพธ์ หรือราคาหุ้นมันจะพุ่งขึ้นเอง แต่ถ้าวันๆเอาแต่นั่งประชุมเครียดเรื่องราคาหุ้น โดยไม่แก้ที่คุณภาพงาน นั่นแหละครับ คือการยุ่งไปวันๆ หรือความยุ่งที่ไร้ค่า
ชัดเจนมากค่ะ แบบนี้ถ้าเปรียบเทียบกับคนทำงานออฟฟิศ การนั่งกังวลว่าเจ้านายจะรักไหม โบนัสจะได้เท่าไหร่ คือการยุ่งกับผลลัพธ์ แต่การตั้งใจว่ารายงานฉบับนี้ฉันจะทำให้ข้อมูลถูกต้องที่สุด คือการลงมือทำอย่างมีคุณภาพใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยครับ ถ้าคุณโฟกัสที่งานตรงหน้าให้ดีที่สุด ผลลัพธ์ที่ตามมาจะดูแลตัวมันเอง เหมือนที่เจ้าของบทความบอกไว้เลยครับว่า outcome will follow หรือผลลัพธ์จะตามมาเอง
แต่พี่วันคะ ในโลกความเป็นจริง บางทีเราก็ถูกกดดันเรื่องเวลา ต้องรีบทำให้เสร็จๆไปก่อน จะมามัวเน้นคุณภาพ เดี๋ยวงานไม่ทันส่ง แบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงคะ
นี่คือกับดักที่คนส่วนใหญ่พลาดครับ คือยอมแลกคุณภาพเพื่อความเร็ว จนสุดท้ายกลายเป็นทำงานลวกๆ หรือการกระทำที่ไร้คุณภาพ ผมอยากให้ดูตัวอย่างจากโตโยต้าครับ ต้นกำเนิดของระบบการผลิตระดับโลกที่โรงงานโตโยต้าเขามีเชือกเส้นหนึ่งขึงอยู่เหนือสายพานการผลิต เรียกว่า andon cord กฎเหล็กของเขาคือ ถ้าพนักงานคนไหนเห็นความผิดปกติ หรือเห็นสินค้ามีตำหนิแม้แต่นิดเดียว ทุกคนมีสิทธิ์ดึงเชือกนี้ เพื่อหยุดสายพานการผลิตทั้งหมดได้ทันทีครับ
หยุดทั้งโรงงานเลยเหรอคะ ไม่เสียเวลาแย่เหรอคะ
นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยน ถ้าเป็นโรงงานทั่วไป อาจจะคิดว่าปล่อยปล่อยไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปแก้ตอนท้าย ผลิตให้ทันเป้าก่อน ซึ่งนั่นคือการยุ่งไปวันๆ เพราะเน้นแค่ปริมาณ แต่โตโยต้าคิดว่า ถ้าปล่อยของเสียหลุดไป นั่นคือหายนะ การหยุดเพื่อแก้ปัญหาที่ root cause หรือต้นตอของปัญหาเดี๋ยวนี้ คือการทำงานที่มีคุณภาพครับ ผลลัพธ์คือ ในระยะยาวโตโยต้าผลิตรถได้เร็วกว่า และมีคุณภาพดีกว่าคู่แข่ง เพราะเขาไม่ต้องมาเสียเวลารื้องานแก้ไขงานทีหลัง นี่คือบทพิสูจน์ครับว่า การทำช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่าการรีบทำลวกๆ แล้วต้องมาตามแก้ครับ
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ การกล้าที่จะหยุดเพื่อคุณภาพนี่สำคัญจริง ๆ ทีนี้มาถึงจุดที่บอกว่าเราต้องโฟกัสที่การเติบโตส่วนตัว หรือ personal growth มันเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ยังไงคะ
การจะทำงานให้มีคุณภาพได้ แปลว่าเราต้องเก่งขึ้นในทุกๆวันครับ ไม่ใช่ทำซ้ำๆเหมือนเดิม ตัวอย่างที่ดีที่สุดในยุคนี้คือ สัตยานาเดล่า ซี อี โอ ของ Microsoft ครับ ตอนที่เขาเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆ Microsoft กำลังแย่ วัฒนธรรมองค์กรเป็นแบบ Know it all หรือพวกที่ทำตัวรู้ไปหมดทุกเรื่อง ใครเก่งกว่าใครต้องมาข่มกัน คุณสัตยาเข้ามาเปลี่ยนวัฒนธรรมทั้งหมด ให้เป็น Learn it all หรือพวกที่พร้อมเรียนรู้ทุกเรื่องครับ
จากผู้รู้สู่ผู้เรียนเหรอคะ
ใช่ครับ เขาบอกพนักงานว่า อย่าไปสนใจว่าจะต้องดูฉลาด แต่ให้สนใจว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่บ้าง เมื่อพนักงานเลิกกลัวความผิดพลาด และหันมาโฟกัสที่การ improvement หรือการปรับปรุงให้ดีขึ้น Microsoft ก็กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งครับ นี่คือสิ่งที่บทความพยายามบอกครับว่า อย่าทำซ้ำๆแบบเดิม หรือ repeating แต่ให้เรียนรู้และปรับปรุง ถ้าคุณส่งอีเมลแล้วลูกค้าไม่ตอบ อย่าส่งซ้ำแบบเดิม แต่ให้เรียนรู้ว่าต้องเขียนยังไงให้เขาอยากตอบ นั่นคือการเติบโตครับ
วันนี้ได้ตัวอย่างจุกๆเลยนะคะ ทั้งโค้ช Bill Walsh มาตรฐาน Jeff Bezos ปัจจัยนำเข้า โตโยต้าหยุดเพื่อคุณภาพ และสัตยานาเดล่า การเรียนรู้ ทีนี้ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเริ่มทำในวันพรุ่งนี้เลย
เรามาสรุปเป็นขั้นตอนง่าย ๆ ให้หน่อยได้ไหมคะพี่วัน
ได้เลยครับ ผมสรุปเป็น สาม ขั้นตอนที่ผมเรียกว่า วงจรคุณภาพ ให้ไปทำตามนี้นะครับ หนึ่ง. ตรวจสอบการกระทำหรือ audit your actions พรุ่งนี้เช้าลองดูรายการสิ่งที่ต้องทำของตัวเอง แล้วกากบาทสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทิ้งไป ให้เหลือแต่สิ่งที่เราทำได้ แล้วถามตัวเองว่า ในลิสต์นี้อันไหนคือแค่ความยุ่งที่ไร้ประโยชน์ ลดมันลงซะ สอง. ยกระดับมาตรฐาน หรือ elevate the standard เลือกงานสำคัญมาหนึ่งชิ้น แล้วถามคำถามแบบโค้ช Bill Walsh ว่า มาตรฐานที่สูงที่สุดของงานชิ้นนี้คืออะไร แล้วทำให้ถึงจุดนั้น อย่าทำแค่พอผ่าน สาม. เรียนรู้และวนลูป หรือ learn and iterate จบวันให้ถามคำถามแบบ C E O Microsoft ว่า วันนี้ฉันเรียนรู้อะไร ถ้าวันนี้ทำงานพลาด อย่าโทษดวง แต่ให้หาวิธีแก้ เพื่อที่พรุ่งนี้ฉันจะทำได้ดีขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ชอบข้อ สอง มากค่ะ มาตรฐานที่สูงที่สุดคืออะไร ถ้าเราตอบคำถามนี้ได้ งานเราจะไม่มีทางเป็นการยุ่งไปวันๆแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ และจำไว้เสมอนะครับ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คุณทำนานๆ ครั้ง แต่เกิดจากสิ่งที่คุณทำอย่างมีคุณภาพในทุกๆ วันครับ
วันนี้เต็มอิ่มมากค่ะ หญิงเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ น่าจะได้แว่นตาอันใหม่สำหรับมองการทำงานของตัวเองแล้วนะคะ เลิกวิ่งไล่ตามเงาหรือผลลัพธ์ แต่หันมาสร้างเนื้อสร้างตัว ด้วยการกระทำที่มีคุณภาพกันดีกว่าค่ะ
ครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า งานที่ฉันทำวันนี้ เป็นตั๋วลอตเตอรี่ที่ต้องรอลุ้นดวง หรือเป็นการหยอดกระปุกความสำเร็จที่สะสมเพิ่มขึ้นทุกวันคำตอบอยู่ที่การกระทำของคุณครับ
ถ้าคุณผู้ฟังชอบเนื้อหาที่เจาะลึก และมีตัวอย่างระดับโลกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ในตอนหน้าค่ะ
และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทีมงาน หรือเพื่อนร่วมงาน แชร์ไปให้พวกเขาฟังเลยครับ การสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่มีคุณภาพ เริ่มต้นจากการส่งต่อความคิดดีๆ ครับ
สำหรับวันนี้หญิงและพี่วันต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ